ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนกลับเข้าไปในเกมที่เราจะมีลูกกระจอกเป็น camera man พลังวิเศษ ก่อนหน้านี้หมาได้ camera man กาลเวลาสุดหล่อเท่มาใช่ไหมฮะเขาว่ากันว่ามันมี map ใหม่เข้ามาเพิ่มมันน่าจะมี camera man ตัวหล่อเท่ตัวใหม่มาเพิ่มแน่นอน ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ camera man พลังวิเศษแบบไหนบ้าง Let's go ไม่ได้เลยลูกพี่พี่หรอก
เฮ้ยหมาโง่จะไม่ตายเว้ย
เอาผีหลอกพี่หลอกเขาไม่ได้อยู่ในนี่เหรอ
ฉันแค่ไปขี้เฉยๆโถ
ลูกพี่เรากลับมาในเกมที่เราสามารถมีพี่ชาย camera man พลังพิเศษกันน่ะ
แน่นอนดูท่าเย็นของเราซะก่อน
แล้วแบบว่าหมาก็เพิ่งรู้ว่ามันวิ่งได้พี่ ลูกพี่วันนี้หมาจะต้องได้ตัวที่มีพลังหล่อเท่และแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน
ได้เลยหมางั้นเราไปโชว์กันดีกว่าว่าฮาโลวีนวันนี้เขามีตัวอะไรมาให้เราตีบ้าง
ใช่แล้วทุกคนนี่ไงเราอยู่ในสุสานวันฮาโลวีนมันเป็นแบบใหม่ใหม่ล่าสุดร้อนจีเลยพี่หรอก
ปีศาจแต่ละตัวดีหน้ามันคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่มีหน้าพี่หรอกนี่มัน camera man หัวขาด
เฮ้ยตัวนี้ทำหัวหล่น husky
น่ากลัวพี่หรอกนินโอ้โหพี่หรอกชัดหน้า
<laughs> ว้าวเขี่ยทีละหนึ่ง damage husky
เฮ้ยพี่ล็อกเราติ่งต้องเราลืมไปเราลืมเรียกลูกกระจอกมานี่เลยลูกกระจอกของ husky
ไหนฉันมั่นใจว่ามันจะต้องตีแรงขึ้นอย่างแน่นอน husky
ว้าวเหมือนเดิมเลยพี่
เฮ้ย <laughs>
ลูกพี่เราต้องไปเปิดกาชา
ใช่เลย husky การมีอีเวนต์ใหม่เนี่ยเราจะพลาดสิ่งที่เรียกว่ากาชาเค็มไปไม่ได้
ลูกกระจอกเราตอนนี้เอาไม่อยู่เลยแบบนี้เราต้องมาหาลูกกระจอกใหม่พี่
ซึ่งเราสองคนนั้นก็ได้ไปฟาร์มเหรียญกันมาแล้ว husky
ลูกพี่มาเห็นมังกือด้วยอ่ะ
โอ้ฉันเห็นแต่หัวไส้เดือน <laughs> นั่นมันคือเหรอ
แล้วลูกพี่มันมีตัว camera man หัวฟักทองสีเขียวน่ากลัวหน้าตาเหมือนพี่เหรอ
เฮ้ยไอ้ husky ฉันขอให้แกไม่ได้ตัวนั้น
เฮ้ยพี่ลองมาอยากได้ ที วี Man ไททันหน้าบึ้งหน้าตึงคนเนี้ย
เรามาเปิดกันเลยไหม husky
ลองอันเดียวก่อนพี่ล็อก
อันเดียวเหรอมันจะเกลือเอานะอันเดียวอะ
เฮ้ยมาวัดความดวงดีกันหน่อยหนึ่งสองสามขอของดีหน่อยว้าว camera man เสื้อฮาโลวีนพี่เหรอ
ว้าว husky ตัวแรกของฉันเป็น Speaker Man ฮาโลวีน
งั้นลองทีละสิบตัวแล้วกันพี่เหรอ
จัดไปมันจะต้องมี legendary หลุดมาบ้างแล้ววะ
ขอของดีหน่อยว้าวตัวเดียวกับพี่ล็อกเลย
ดูละอืมตัวเดิมซ้ำ
ขอของดีตัวเดิมขอของดีหน่อยตัวเดิมสามตัวติด
เฮ้ยอบตัวเดิมแต่เปลี่ยนชุด ว้าวฮัสกี้
ขอของเออเกลือ
ว้าว husky คือรัวๆ
เกลือมากลูกไว้หมาจะได้อยู่แค่สองตัวสลับกันแบบนี้ไม่ได้
ไม่ต่างจากฉันเลยฮัสกี้
ฮือฮือขอของดีหน่อยเด้
จะหมดโควต้าสิบตัวแล้วนะเนี่ย
ว้าวเกลือหมดเลยพี่เหรอตังเหลือร้อยยี่สิบแปดพี่ล็อกเปิดได้ทีละตัว
จะเหลือสี่บาท husky
หมาไม่ยอมพี่หรอก ว้าวตังหมดแล้วพี่หรอก
<laughs> เค็มสะท้านไตสะเทือนเค็มไปถึงหูเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ล็อกเราลองเอาเขาออกมาใช้งานกันหน่อย
ได้เลย husky
นี่เลยพ่อหนุ่มฮาโลวีนทั้งหลายพี่ล็อกเขาดูเหมือนมัมมี่นิดหน่อยสปีกเกอร์แมนคนนั้นน่ะ
ไหน husky
เฮ้ยพี่ล็อกไหนมาดูนะทำไมพี่ล็อกมี skin ที่เป็นโครงกระดูกด้วยอ่ะ
ใช่ของฉันเป็นตัว shiny หนึ่งตัว
ลูกพี่ทำไมมันหล่อเท่และดูหน้าเขาเหมือนมีอะไรฝนเศร้าๆน่ากลัวเหมือนหมองคล้ำเหมือนผีเข้าอ่ะพี่ล็อก
เออเป็นพลังงานบางอย่าง husky เข้าใจไหม
ดูดิมาได้แบบเกลือๆพี่ล็อก
ไม่ต้องเสียใจหรอกพลังเขาก็ไม่ต่างอะไรจากตัวธรรมดามากมายหรอก husky
นี่เลยดูกันชัดๆโอ้พี่ล็อกหมาเพิ่งเห็นว่า camera man กางเกงลายใยแมงมุมด้วย
<laughs> เออจริงด้วย husky
ทุกคนนะเราจะลองเอาเขามาอีโวพัฒนาร่างกันดูนี่เลยเอา camera man ก่อนเลยพี่ล็อกเราไปฟาร์มสิ่งที่ต้องใช้ในการอีโวมาเรียบร้อย
ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามเออมันต้อง unequip ก่อนพี่ พัฒนาร่างจ้าโอ้โหเสื้อลายเสดิร์ดกว่าเดิมพี่เหรอ
นี่ husky เอาควักออกมาโชว์เลย husky
เดี๋ยวหมาขอพัฒนา Speaker Man อีกตัวพี่หรอกว้าวไม่พอผีหมดอะพี่
item หมดหรือเปล่า
ใช่อะลูกพี่พัฒนาตัว speaker ให้ดูหน่อยดิ
<laughs> นี่ไงตัวซ้ายแกกำลังจ้องมองเขาอยู่ยังไงล่ะ
นี่พัฒนาแล้วเหรอ
พัฒนาแล้วหน้าตาเหมือนเดิมไปแล้ว
นี่นี่หมาจะโชว์ของหมาให้ดูพี่ลองดูชุดเขาเสดิร์ดขึ้นมานิดนึง
ว้าวดูดิ <laughs> ชุดเขาหล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้งขึ้นมาหน่อยเนี่ย husky
ไหนไปโชว์พลังหน่อยพี่ชาย ว้าว
ไอ husky แกมาโชว์กับลูกกระจอกพวกนี้มันจะไปได้ประโยชน์อะไรมันกระจอกเกินไป
งั้นนั่นเลยกระทิงแดงแฝดสยามแฝดสยองนั่นนะพี่เหรอปกปัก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 ว้าว มาแขวแก้วมากพี่เหรอ
จัดไปงั้นเราไปลุย map โหดสุดกันเลยไหม husky
ยังไม่มีตังไปเลยพี่
<laughs> จอยบางอ้อ
ฮือฮือฮือฮ่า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 
เฮ้ยเฮ้ย husky
ลูกพี่ดู Speaker Man ฮาโลวีนของ husky ก็อัปเกรดแล้ว
เฮ้ยโหชุดนี้นี่มันชุดของคุณลุง I have a camera I have a speaker เออ speaker camera นี่นะ
นี่เลยล่าสุดเรามาถึงแค่ map นี้เองอะเนี่ย map ที่มันมีตัวหน้าตาน่ากลัวเหมือนพี่หรอกอะ
ไอ้แฟง
รู้ไหมเรายังไม่เคยล้มไอ้แมงมุมตัวนี้เลยเลือดมันเป็นไง
เราล้มไปแล้วแกจำไม่ได้เหรอ husky ที่เราลุมมันไงสองคนไง
ว้าวอุ้ยตอนนี้เลือดมันลดแบบไหลเป็นน้ำเลยเราเขียวแก้วพี่หรอก
แน่นอนเราแขวแก้วขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ
ไป map ต่อไปใช้เงินเท่าไหร่อะลูกพี่
เก้าสิบเก้า husky
เก้าสิบเก้าบาทเหรอ
เก้าสิบเก้าล้าน
ว้าวมามียี่สิบสี่ล้าน
เอ๊ะงั้นแกมาเปิดนี่ก่อนไหม husky กาชาเค็มของแบบนี้ก็มีนะ
เอ้ยใช่ลืมไปได้ไงของมันต้องมีกาชาเกลือมามาแล้วเจ้ยมันเป็นตัวอะไรมันไม่ใช่ camera man แล้วอ่ะพี่เหรอ
อ่า husky มันเริ่มไม่ตรงปกแล้วนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรมันแขวแก้วนะ
ไหนมาลองหน่อย เออพี่ชายที่ไหนก็ไม่รู้มากลัวพี่ล็อก มีแต่พี่ชายหน้าตาแปลกๆพี่ล็อก
เป็นไง husky ได้ตัวเทพบ้างยัง
พี่ล็อกมาได้พี่ชายหัวอวกาศ ใช่ลูกพี่มาได้ legendary
เยอะไอตัวที่หน้าดำๆมีหูค้างคาวหรือเปล่า
ว้าวพี่ล็อกมาได้ legendary สองตัว
เอาออกมาโชว์เร็วเข้า
ลูกพี่ดู
เย้ยสุดยอดสุดหล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้งมาก husky
เขาเหมือนแบล็คแพนเตอร์ผสมกับแบทแมน
นั่นน่ะสิ
ไหนเขาแข็งแกร่งขนาดไหนขอลองพลังหน่อย ว้าวล้มได้อย่างรวดเร็วเลยพี่เหรอ
พลังก็เจ็ดพัน husky
สุดยอดไปเลย ลูกกูพี่หมามีไอเดียอะไรดีๆพี่ล็อกตามหมามานี่เร็วเข้ากลับไป
อะไรสิ
map แรกเร็ว
จัดไป
ลูกพี่หลับตาก่อนหมามีอะไรให้ดู
หลับตูดแทนได้ไหม
ได้นะถ้าตาพี่ล็อกอยู่ที่ตูด
ช่วย
ลูกพี่ดู
โย้ยนี่มันคาเมล่าโงกล
ไม่ใช่โงกุลธรรมดาพี่ล็อกเป็นโงกุลกาลเวลาด้วยหล่อเท
โอ้โหไปไหนก็ไม่มีทางลืมเวลา
หล่อเหลาเอาหานมากเลยพี่ล็อก
เอ้ยฉันก็มีเหมือนกัน husky นี่ขอเอาออกมาโชว์ก่อน
ว้าวพี่ล็อกก็มีตัวไซย่าเหมือนกันแต่ของหมาหล่อกว่า
เฮ้ย husky ฉันมีอะไรจะบอกอีกอะ
บอกอะไร
เรายังสามารถแปลงร่างเป็นเขาได้ด้วยนี่แกจับตาจับตัวดู
เอาพี่ล็อกหายไปไหนอะ
นี่ไงฉันนี่ฉันกลายเป็นพี่ชายโงกุลร่างไซย่า
เฮ้ยพี่ล็อกกลายเป็นตัวนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ทำไงอะหมาอยากเป็นบ้าง
แกก็กดไปที่กระเป๋าใช่ไหมแล้วแกก็กด transform เป็นร่างเขาได้เลย
ว้าวหมากลายเป็น camera man โงกุลกาลเวลาอุ้ยทำไมมันชื่อยาวจังเลยพี่เหรอ
นั่นน่ะสิ husky นี่เราลองไปปล่อยลำแสงใส่ศัตรูดูดีกว่า
ว้าวโจมตีทีละหนึ่งแต้มพี่เหรอ
แกจอกงอกง่อยมาก husky <laughs> กับร่างเดิมเหอะ
เฮ้ยแต่มันหล่อไม่เป็นไร
เน้นความหล่อไว้ก่อน
ลูกกูพี่ในที่สุดเราก็มีตังมา map ใหม
ว่้าวนี่แหละเหรอ Tech City husky เขาว่ากันว่าเป็นเมืองที่ไฮเทคที่สุดในจักรวาล
พี่ล็อกหมาเห็นฝูงดาวโถส้วม
ไหนวะ
บนนั่น
บนนั่นคือบนไหนวะ
บนท้องฟ้า
บนท้องเฮ้ย
ไหนขอดูหน่อยมีตัวอะไรหล่อเหลาว้าวแก๊งทีวีแมนพี่ล็อก
ว้าว map ใหม่ก็ต้องมีกาชาใหม่เป็นแน่แท้
พี่ล็อกทีวีแมนตัวนี้เขามีเต้นบัมพุงด้วยอะ
เฮ้ย <laughs> จริงด้วย husky
ส่วนตัวสุดท้ายหน้าเป็นตูดเหมือนพี่ล็อกเลยอะ
ไอ้แฟง
ลูกพี่ของมันต้องมีแล้วอะ
เออมันมีปัญหานิดนึง husky
โอ้โนมันไม่ได้ใช้ตังค์พี่ล็อกมันใช้ gem อะ
มันใช้เพชรในการเปิด husky ครั้งละเก้าสิบเก้า
มันมีศูนย์เพชรพี่ล็อก
ฉันมีหนึ่งร้อยพอดีเลย
ลูกพี่ไปเอามาจากไหนอะ
เอาของแบบนี้แน่นอนมันก็ต้องชิงชุงมายังไงล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยหน่อยได้หมาอยากได้หมาชิงชุงด้วยนี่เลย starter pack สี่สิบเก้า Robux ชิงชุง ว้าวมาได้ Black Camera Man อีกตัวมาด้วย
เออแต่เขาพลังโจมตีกระจอกกว่าตัวที่เรามีอยู่นะ
เออได้ Black Camera Man อีกแล้วสองตัวพี่เหรอ
มาเป็นคู่ยังไงล่ะ
เฮ้ยไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่าพี่เหรอ
เปิดได้ครั้งเดียว husky ภาวนากันได้ให้ได้ของดีๆ
ขอของดีหน่อย พื้นที่เต็มพี่เหรอ
วะ <laughs> ว้าว husky ว้าว
ลูกพี่ได้อะไรอ่ะ
Legendary
ลูกพี่ได้ legendary จริงเหรอ
อ้าวไม่เชื่อมันมีคนไม่เชื่อ
ไหนลูกพี่ legendary ขอดูหน่อย
อาแหกตาแหกตัวดูสิจ้า
ว้าว legendary
นี่เปิดทีวีดูพร้อมกันได้ห้าช่องสี่ห้าช่องเลยฮัสกี้
ดู super frank แล้วก็ super frank แล้วก็ super frank แล้วก็ super frank เฮ้ยมาอยากมีบ้างพี่ลองดูขอของดีหน่อยว้าวแหละเปิดได้ครั้งเดียวด้วยมาได้ตัวเก๊กหล่อตัวกระจอกสุดในนี่เลยพี่ละ
โอ้ไม่เป็นไรนะ husky เดี๋ยวเลี้ยงไก่สองชิ้น
ดูไปดู
ทำไมทำเสียงกระเสาเศร้าแบบนั้นล่ะ husky บ้า <laughs> ว้า
นี่ดีกว่าเอาแก๊งนี้ดีกว่าพี่ลองหมาไป up Speaker Woman มาด้วยมี jetpack
เอ้ยสุดยอด
ตอนนี้ก็มี jetpack บินได้แล้วพี่ลอง
husky มันยังมีวิธีที่จะทำให้เราได้เพชรอยู่แกอยากจะรู้ไหมล่ะ
ทำไงไปไถเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันคือการไปลุย dungeon ตรงนี้นี่เอง
ว้าว dungeon ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเดินเลยไปไหนนี่มาคุยกับพี่ชายคนนี้นี่
เอาต้องคุยกับพี่ชายคนนี้เหรอ
เออ
Let's go ไปลุย dungeon กันดีกว่าพี่เหรอ
มีความยากสามระดับ Easy Medium Hard แน่นอนว่าอย่างเราสองคนนั้นต้อง
Easy
เออ
ไปเลย start Let's go
โอ้โน husky แล้วแกล่ะ
เอาไหนพี่ล็อกอะ
อะไรแกอยู่ไหนอะ
ทำไมมีแต่หมากับลูกกระจอกอะ
เราถูกจับแยกแล้วเนี่ย
โอ้โนเราต้องไล่กำจัดปราบปรามโถส้วมให้ทันในเวลาที่กำหนดพี่เหรอ
ไหนคือเวลาโอ้นี่ไงมีนับถอยหลังอยู่ร้อยวิ
เฮ้ยโอ้โหหมาแขวแก้วมากเลือดไหลเป็นน้ำพี่ล็อกไหลจอกไหลจอก
หมายถึงเลือดศัตรูใช่ไหม
ใช่แล้วว้าวหมาผ่าน wave แรกได้อย่างรวดเร็วพี่เหรอ
ฉันก็ผ่านแล้วนี่ไง wave สองแล้ว
โอ้พี่ล็อก wave สองมันเริ่มเยอะใช้ได้นะ
wave สองขนองใจไหนดูซิมันจะสู้เราไหวหรือเปล่า
มาเจอปัญหานิดหน่อยพี่เหรอ
ฉันก็เจอมันตีไม่โดนใช่ไหม
ตีไม่ค่อยโดนพี่ล็อก hitbox พัง
โน hitbox พังเล็กน้อย
ดูดิมันไม่ยอมโดนพี่ล็อกหมาปวดหัว
โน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 หัวจะปวด
หลินเน่
husky มันไม่ยอมตีจริงด้วย
ต้องหมุนรอบพี่ล็อกต้องใช้สูตรเวียนเทียน
โอ้ฉันหมุนมาสามสิบรอบแล้วเนี่ย
เจลูกพี่หมา wave สามแล้ว
เย้ยใจตัวมีเขาด้วย husky
ตัวที่หน้าเหมือนพี่เหรอ
ใช่ตัวนี้มัน
เฮ้ยลูกพี่หมายังอยู่ดีโอ้โหเวลาเหลือเฟือหมาแขวแก้ว
ไอ้แฟรงค์ฝากไว้ก่อนฉันจะไม่ซื้อไก่มาฝากแกละเย็นเนี่ย
ลูกพี่ตัวเขาโตสองตัวติด
แป๊บนึงจะยังไม่ถึงเลยทำไมแกไวจัง
มาเก่ง
เดี๋ยวก็รู้ว่าพูดตอนจบก็ยังไม่สายไป husky จะรีบพูดทำไม
โอ้โนพี่ลอง hitbox พังอีกแล้ว
มันไม่ยอมตีอ่ะ husky ช่วยด้วยโอ้ no เราเหลือเก้าสิบวิเท่านั้นโอ้ no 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 ตีให้โดนสิตีให้โดน
ไปจ้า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 เจเวฟฮะยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งตัวพี่เหรอ
husky มันมีรถถังจอดทิ้งไว้ตั้งหลายสิบคันเราขับมายิงไม่ได้เหรอ
จอดไว้เป็นของตกแต่งฉากพี่เหรอ
ไร้ประโยชน์สุดๆเหมือนแกเลย
โอ้โนสองตัวสุดท้ายมาตีไม่ได้พี่ล็อกเกมพัง
ฉัน wave หกแล้วนะ husky
ลูกกูพี่สองตัวสุดท้ายมันตีไม่ได้อะ
วาย husky แกจะพ่ายแพ้เหรอเนี่ย
เจได้แล้ว oh no ตัวเขาควายกระทิงแดงเพียบเลยพี่เหรอ
โอ้โห double เขาควายโอ้ไม่ใช่ triple เลย husky มาสามตัวแล้วคราวเนี้ย
มาเล่นของใหญ่ก่อนเลยพี่ล็อกเราจะต้องพิชิตให้ได้
เลือดเยอะไม่กลัวกลัวตีไม่โดนนี่แหละ
เจย wave แปดตัวบิ๊กบึ้มพี่ล็อก
อย่าบอกนะพี่เป็น wave สุดท้าย
มาก็ไม่รู้ที่แน่ๆมันตัวใหญ่มากพี่ล็อก
เอ้ย husky เราต้องฝ่าไปให้ได้เราจะต้องไปเปิดกาชาเค็มให้ได้กาชาน้ำปลาพริก
ว้าวพี่ล็อกตัวนี้เลือดล้านห้า
ไม่คลนามือเราอยู่แล้ว oh no เดี๋ยวเวลาเก้าสิบวิ oh no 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 no
พี่หมวกดำตุ้ยเย่ไปซะ โถส้วมห้าหัวพี่เหรอ
ห้าห่วงอย่างนั้นเหรอ
เหมือนเห็ดเข็มทองเลยพี่เหรอ
พูดแล้วหิว
oh no แปดสิบหกวิสุดท้าย
เรากำลังจะผ่าน wave เก้าแล้ว husky oh no ตีไม่โดนเอาละสิเกมพัง no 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 เพื่อน
ต้องใช้สูตรวงเวียนพี่เหรอ
ฉันหมุนสามสิบรอบแล้วไอ้ no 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 ตียังไงตีไม่โดนเหลือนาทีเดียว
wave ที่สิบพี่เหรอ
husky จะยังตีไม่โดนเลยช่วยด้วย
พี่ลองหมุนวนเวียนมาเดินเข้าเดินออกซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลงขึ้นลงตีลังกาสามตลบพี่เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ว้าวพี่ล็อก wave ต่อไปมีตัวเดียวแต่เลือดเยอะมาก
เฮ้ย สิบห้าล้านโอ้โหไปต้มมาม่ากินได้หนึ่งถ้วย
เหลือเก้าสิบวิกับเลือดที่ยังไม่ถึงครึ่งเลย
แอบหวั่นไหวนิดหน่อย
มันจะมีกี่ wave อะพี่
ฉันหวังว่ามันจะเป็น wave สุดท้ายหรือเปล่าวะ
ครึ่งทางแล้วพี่ล็อก
husky เหลือเจ็ดสิบกว่าวิทันไปวะเนี่ยทันไปวะเนี่ย
ของหมาเหลือหกสิบวิเอง
เลือดเหลือห้าล้านทำอะไรวะเนี่ย
ว้าวของหมาเลือดยังเหลือตั้งหกล้านพี่ล็อกหมาเห็นแววแล้ว
เห็นแววว่าเราจะรอด
ทุยเย่ ว้าวลูกพี่สามล้านก็อีกสามสิบห้าวิ
เฮ้ยน่าจะทันนะที่ฉันเหลือแค่เก้าแสนเจ husky จะสำเร็จแล้ว
เรามาด้วย สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าเจ คิดว่าเกมหลุดตกใจหมดเลยพี่เหรอ
เจ husky เราไปชิดได้อย่างงี้ตั้ง
เจมีเพชรมาเปิดกาชาแล้วไหมได้ของดีพี่เหรอ
โอ้โหเอาเลยละเปิดเลยละใช้เลยละ
ขอของดีหน่อย จ้าทีละตัว ว้าวตัวเดิมพี่เหรอ
ว้าวเกลือเหมือนแกเลย
เฮ้ยขอของดีหน่อย ลูกพี่มาได้ตัวเดิมสองรอบ
โย้ยชนะ epic husky
มาได้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วนะขอของดีหน่อยเกลือหมดเลย
โถกาชาน้ำปลาพริก
ฮือฮือมาคือก็แบ
ไม่เป็นไรนะ husky ดูของฉันไปก่อนละกันนะ
พี่ล็อกไม่แก๊งบอยแบนด์ทีวีแล้วเหรอ
นี่ husky ดูสิ epic กับ legendary สองตัว
มันเต้นใส่ husky ด้วยพี่เหรอ
มันเย้ยแกอะ
ฮือได้เลยฮะทุกคนเป็นกำลังใจให้ husky โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมาด้วยฮือหมาได้แต่ของเกลือหมาเสียใจอะพี่เหรอ
ไม่เป็นไรนะ husky เดี๋ยวฉันเลี้ยงไก่บอนชอนสองลัง
โอเคอะ